ค่ะวันนี้ก็มาพบกับเกล Channel อีกเช่นเคยนะคะใช่ค่ะ วันนี้เราจะมา
ตีตีตีตู
ไม่ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะมาดูบ้านนะคะ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ
เราจะมาเล่นอะไรกัน
เราจะมาดูบ้านคนอื่นนะคะบ้านนี้ค่ะ นี่นะคะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันเนาะ ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเอากล้องไปวางไว้ที่เดิมก่อน
แล้วมันก็จะตัด
กินขนมอยู่
ใช่
ไม่ แหละ จะมา
อ่ะเดี๋ยวฉันนับแล้วนะ
หนึ่งสอง สาม สี่
เอาไป
ห้า หก
นับถึงยี่สิบ
เจ็ด
โอ้ย
แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองเร็วๆดิ มาอ่านับใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ไม่มีสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปค่ะไปหากัน หากันค่ะ อยู่ไหน <laughs> บอกเลยบอกเลย <laughs> ตกใจปะ
ตกใจ
ปะ ไปนับเลย นายเธอต้องนับ
ว่าฉันจะขับรถนะ
นับ
ไม่นับเลยเถอะ
เราแอบอยู่ใต้
มันเป็นต้นระยะสุดท้ายก็เลยนะ
เกล ปองหนึ่ง
โอ้ เอาใหม่เลยฉันอยากแอบอีกอะ
ไม่ได้
เจอไม่เห็นก็ได้นะ
ไม่ได้
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ แตงโมเจง
มง
อุ้ยแตงโมผุออกเด็ก
อย่ามายุ่ง
กระเด็ก
อย่ามายุ่ง
ก็
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวฉันนับในนี้อ๋อยังเดี๋ยวฉันจะนับในนี้แหละมาต้องความนะ นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้านับหก นับเจ็ดนับแปดนับเก้านับสิบนับสิบเอ็ดนับสิบสอง นับสิบสามนับสิบสี่ แตงโมทำไมเธอต้องแอบอยู่ข้างหลังด้วย
เราแอบไว้ข้างหลังด้วย
นับสิบสี่ นับสิบห้านับสิบหก นับสิบเจ็ด นับสิบแปด
ยกกันดิ
นับสิบเก้า
นับเลยนับเลย จับ นับ หันไปนู่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหาแล้วนะ เออเออ มาหากันเลย เฮ้ยปอง นี่หน่อย